เย้ สวัสดีค่ะทุกคนครูอ้อยกับพี่วูดดี้
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตแล้วก็พี่โค้ชนะคะ
สวัสดีครับ
มาทักทายพวกเราทุกคนในวันนี้ โห โอเค อินเทอร์เน็ตของเราไปได้ อินเทอร์เน็ตของเราไปได้
อีกวันอีกวันหนึ่งอ่ะผมดูไลฟ์ครูอ้อยเนี่ยนั่งอ่าน
ค่ะ
อ่านหนังสือเอ่อเล่มล่าสุด
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เข็มทิศอ่าเศรษฐี
ใช่ จะลิแข่งใจ
อ่ะฤทธิ์แห่งใจวันนั้นครูนั่งอ่านแล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆคือบอกว่าครูอ้อยเนี่ยเหมาะมากในการเล่านิทานและอ่านหนังสือ
จะลิแข่งใจ
ฟังแล้วมันเพลินหูเนาะคนก็บอกว่าอยากได้ยินอีก
โอ้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังบ่อยๆ
ใช่ใช่
แล้วรอเจอครูอ้อยนะคะ ในในเพจของพี่วูดดี้นะคะ ชื่อเพจวูดดี้ชื่อ
เพจชื่อ Woody แหละครับ
วูดดี้เลยนะ คะ
W O O D Y ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราจะมีก้อนไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นน่าจะประมาณวันที่สิบอาจจะประมาณที่สิบเราจะได้มีโอกาสเอ้ยโทษทีอ่าก็น่าจะวันที่เก้าก่อนวันวาเลนไทน์
อื
เนาะเมื่อกี้เราได้คุยกันเรื่องของความรัก
ม ค่ะ
และคนที่ขาดความรักหรือว่าคนที่ต้องการความรักต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อืม
ครูพูดได้ดีมากเลยเนาะ
โอ้งั้นรองั้นเดี๋ยวต้องรอฟังนะคะ วันที่เก้ากุมภาครูอะจะมาเล่าเรื่องความรักในเพจของพี่วูดดี้ว่าจะทำยังไงให้เราอะ spark ความรักหรือหาแฟนทันวาเลนไทน์นะวูดดี้นะ
หรือถ้าเกิดว่าความรักของเราเนี่ยมันเริ่มจืดจางใช่ไหมฮะเรื่องตรงนั้นมันเริ่มไม่มีหรือเซ็กส์มันไม่ดีหรือว่ามันเริ่มจะไม่สัมผัสกันแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ดูดูตัวอย่างของคนนี้สองคนนี้เป็นต้นนะ
<laughs>
ต้องทำยังไงคะพี่โอ๊ตเราต้องสัมผัสกับแฟนของเรา
ใช่ครับตัวเขาบ่อยๆนะครับใช่ไหม
นี่ ต้องสัมผัสตัวของเขาบ่อย
ออกสื่อแล้วก็แตะเลยอยู่บ้านนี่
อะไรครับ
อยู่บ้านนี่อยู่บ้านนะผมอ่ะ
แกล้งเล่นเฉย
อยู่บ้านเนี่ยเราอ่ะต้องเป็นคนไปกอดเขาก่อน
ๆ โอ้
ๆเฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เห็นไหมคะเคล็ดลับของคนที่สำเร็จอ่ะก็คือเป็นคนมีความรักพี่วูดดี้อ่ะเป็นคนที่ดีใจตลอด
ครับ
แล้วตามตามหลักเลยค่ะเป็นคนดีใจตลอดพี่วูดดี้ก็เลยได้อะไรดีๆตลอดแล้ววูดดี้แสดงความรักกับคนรักอ่ะตลอดทำให้วูดดี้อ่ะรู้สึกว่าความสำเร็จมันมีความหมายแล้วมันมีพลังเพราะฉะนั้นใครวันนี้ที่รู้สึกไม่มีพลังอะค่ะหันไปกอดใครสักคนหนึ่งข้างตัวถ้าไม่มีคนหมาก็ได้นี่นี่ดูนะตัวอย่าง
เออ
ขอโทษเอามามามาก่อนมาก่อนมาก่อนเลย
เกิดการเพราะฉะนั้นเคล็ดลับนี่เห็นไหมคะวันนี้เคล็ดลับความสุขแล้วก็ความสำเร็จอะค่ะก็คือกอดแฟนค่ะ
ใช่ไหม
อืม
กอดคนรักใครไม่มีแฟนกอดพ่อกอดแม่กอดหมาเราก็ได้
อืม
กอดใครสักคนหนึ่งใช่กอดตัวเองก็ได้นะวูดดี้เนาะ
กอดตัวเองก็ได้ เออเราว่าบางทีคนเราลืมกอดตัวเองไป
จริง
เราเราคาดหวังว่าเราจะต้องได้รับความรักจากคนนู้นคนนี้จากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง คนที่จะเติมเต็มความรักให้กับเราได้ดีที่สุด คือคนที่เราเห็นในกระจก เมื่อเราส่องกระจกไปคนคนนั้นแหละจะรักเราได้มากที่สุดและมากกว่าคนอื่นในโลกใบนี้
อืม
เผลอๆเนี่ยมากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่มากกว่าน้องดังนั้น จงรักตัวเองให้มากและฝึกรักตัวเอง เพราะเวลาคนเราคนเราลืมรักตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปคาดหวังว่าจะได้ความรักจากคนโน้นคนนี้คนนั้น
อืม
จนเราลืมไปเลยไงว่าไอ้คนที่จะรักคุณได้ดีที่สุดเนี่ย
คือเรา
และคนเดียวที่จะอยู่กับคุณตั้งแต่วันที่คุณเกิดจนวันที่คุณตายไปจากโลกใบนี้คือตัวคุณเองดังนั้น
อืม ใช่
รักตัวเองให้เยอะๆ
เวลาที่เราลืมรักตัวเองค่ะเราจะกลายเป็นหลุมดำค่ะ
อืม
เราจะเรียกร้องจากคนอื่นอ่ะไม่รู้จักจบเพราะว่าเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มสักทีเธอยังไม่รักฉันมากพอเธอยังไม่ดีกับฉันมากพอคนน่ะก็จะยิ่งรำคาญเราเราก็จะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่มีใครอยากเล่นกับเราแต่ถ้าเราอ่ะรู้สึกดีใจเหมือนพี่วูดดี้ค่ะเป็นคนที่ดีใจตลอดเวลาครูมีเคล็ดลับค่ะก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บอ่ะอาบน้ำต้องร้องเพลงนะคะเปิด
ครับ
shower ปุ๊บอ่ะต้องมีเต้นด้วย
ครูร้องเพลงอะไรตอนเช้า
อ่า แต่งเองทุกวันลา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 
จริงเหรอ
เออมันเป็นเราต้องเป็นใหม่ตลอดเวลา
ไม่มีไม่มีเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะเราก็ต้องประดิษฐ์
ของวอดอต้องของวอดอก็เป็นคนที่จำเนื้อเพลงไม่ได้
เพลงอะไรคะ
แต่ตอนที่ตอนนั้นฟังครูพูดก็เลยลองเปิด shower ดู
ค่ะ
และคิดว่ามันเป็นแสงทองเหลืองๆที่มันสาดลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็
จะร้องเพลงอะไร
ร่างร่างกายเต็มไปด้วยน้ำใช่ไหมแล้วก็ร้อง เปลี่ยนไปทุกวันแต่ส่วนใหญ่เพลงที่อยู่ในหัวผมมันจะเป็นฮอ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 
อืม
ฮอฮอ
มาใหญ่ ใหญ่แต่เช้าเลยนะ
จงจริงจริงเขาจริงจง
โอ้
ตรงติงปะตรงยิงอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ทำไม
จริง อย่างนี้ต้องอย่างนี้เลย
โอ้ โอ้ประมาณนี้ประมาณ
ต้องอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นของครูอ้อยค่ะบ่อยมากคือเออ ลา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 
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วประมาณอย่างนี้เราก็ใช้ได้ใช่ไหมพี่เอ็มรีบพยักหน้าว่าครูร้องเพลงตลอดเวลา
แล้วเวลาถูสบู่เนี่ยนะฮะคุณจะต้องถูอย่างมีความสุขสัมผัสทั้งตัวนะสัมผัสไปหมดแม้กระทั่งโทษทีอวัยวะเพศของคุณบางคนลืมรีบไงสติมันไปอยู่กับงานละใจมันลอยไปที่งานจนคุณลืมทำความสะอาดซอกนงซอกน้อย
มาจากไหนเนี่ย
การอาบน้ำเนี่ยมันต้องเป็นการอาบน้ำแบบมีคุณภาพ
กูตอบไม่ถูกเลย
ล่าสุดที่ผมอาบน้ำแบบคุณภาพคือตอนเป็นพระ
อื
เพราะเรามีสติในการถูตัวละละชำระล้างแต่พอเราทำงานเครียดอย่างเงี้ยเราเป็นแม้บางคนเข้าไปในห้องน้ำมารู้ตัวทีเอาเช็ดตัวแล้ว
ม มีสติ อืม
เพราะเรา เราออโต้ไงเข้าไปก็ปั๊มสบู่เช็ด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 จนเราไม่มีความสุขแม้กระทั่ง
ใช่ใช่ ใช่
กับการอาบน้ำซึ่งมันเกิดขึ้นวันละสองครั้งป่ะ
สองครั้งอย่างน้อย
สมัยก่อนผมอาบน้ำวันละครั้งนี่ไม่ยอม
อืม
ตั้งแต่คบกับคนนี้ต้องอาบวันละสองครั้งซึ่งดีขึ้นกับชีวิต
ใช่
นิดนึง
สมัยก่อนซกมกมากกลับบ้านนอนเลย
เป็นเรื่องดีนะ
แล้วทั้งเช้าเย็นก็จะอาบแล้วก็แบบมีความสุขแต่บางทีก็ยังลืมครูหมายถึงว่าบางทีก็เข้าไปใน
มีความสุข
shower แล้วก็ยังขาดสติอยู่ก็ยังมีต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก
เห็นไหมคะ เคล็ดลับจากครูอ้อยกับพี่วูดดี้วันนี้ก็คืออาบเหมือนลำแสงสีทองอะไหลผ่านตัวเราแล้วสิ่งดีๆเพิ่มก็ได้ตอนนี้ครูให้เพิ่มเป็นเหมือนเราอาบน้ำมนต์อยู่
เออ
แล้วก็ชะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปความรู้สึกไม่ดีออกไปแล้วก็ความรู้สึกดีๆหลั่งไหลเข้ามาในตัวเราแทนอาบน้ำมนต์เช้าเย็นเลยนะคะเป็นปลุกเสกตัวเอง วันนี้ถึงเวลาที่เราอะต้องเห็นตัวเราเองเป็นของขลังเลยนะอ่ะถ้าใครอยากมีความรักก็เห็นตัวเองอะมีสาลิกเป็นสาลิกาเลยคือปลุกเสกใครเห็นใครรักใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็อยากเอาเงินมาให้
ครับ อ่า
นะใช่ไหมเจ้าคนนี้วูดดี้เจ้าคนนี้เขาว่าปลุกเสกตัวเองว่าใครเห็นเขาว่าก็รักเขาทุกคน
ครับ ครับ
ลูกค้าอยากเอาเงินมาให้เขา
อืม
ตลอดเวลา
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราเจอหน้าคนคนนี้เราก็อยากจะเอาเงินให้เลยอยากเอาเงินฟาดแรงๆเลย
ใช่ ได้เองมัน เอออยากให้เงินเขา
เออคนคนนี้เออไม่ไม่ด้วยหน้าเขาไงฮะหน้าเขาเป็นหน้าของคนที่ ฉันจะทำธุรกิจกับใครก็ได้ที่มีความสุข
เทียบมาสิใช่
แล้วมันก็เลยมันก็เลยชัดเจนว่าเวลาเรามองหน้าเขาทีเรารู้สึกว่าเออเราอยากให้เงินเขาอะแล้วรู้สึกว่าเงินไปสู่เขาเนี่ยมันเป็นทางที่ดี
ใช่
ถึงแม้จะเป็น business นะ
ใช่
เราเรายินดีจะให้เงินเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาคู่ควรกับเงินที่เราจะให้จะร้อยบาทจะพันบาทจะหมื่นบาท หน้าคนมันบ่งบอกเวลาหน้าคนโกงเนี่ยมันจะฟ้อง เคยไหมฮะเวลาเราเจอใครก็ตามรู้สึกได้กลิ่นว่าคนคนนี้มันขี้โกงแล้วมันเป็น
ใช่ แต่ว่าเขาทำชั่วมาจากในอดีตค่ะ
กลิ่นมันกลิ่นมันเหม็นมากเลย
บางคนน่ะแค่คนเห็นก็เกลียดขี้หน้าแล้วอะค่ะเพราะว่าในอดีตอะเขาต้องเคยทำไม่ดีมาพอคนเห็นปุ๊บก็ไม่ชอบเขาไปเลยเพราะฉะนั้นพวกเราอะเราเดินไปไหนเราแผ่ว่าใครเจอหน้าเราให้รวยใครเจอหน้าเราให้ได้รับแต่เรื่องดีๆ
อืม ครับ
มันก็เป็นกุศลของเราเลยนะใครเห็นก็อยากเอาเงินมาให้เนี่ย
อืม อืม
ใครเห็นวูดดี้ก็รัก
อ๋อสมัยก่อนเราไม่คิดอย่างนั้นสมัยก่อนเราบอกว่าใครเห็นเราก็ไม่รักเรา
จริง
ใครเห็นเราก็จะต้องเกลียดเราว่าเราเป็นพิธีกรที่ถามแรง แล้วก็หลอกตัวเองมาตลอดว่าไม่มีใครรักเราเลยจน จนต้องไปแอบร้องไห้คนเดียว
อื
เป็น
ม
พอพอมันเปลี่ยนความคิดปุ๊บชีวิตมันเปลี่ยน เราคิดว่าเราจะรักทุกคนที่เข้ามาแม้กระทั่งคนที่วิจารณ์เราเราก็จะรัก
ใช่
และจะรักหนักกว่าคนอื่นด้วยเพราะคนที่วิจารณ์เราเขาสอนให้เรา
อืม
เข้มแข็งสอนให้เราได้ผ่านอะไรมาเยอะมากถ้าไม่มีคำวิพากษ์วิจารณ์มันจะไม่มีวันนี้
อืม
เราก็จะต้องกราบขอบคุณทุกคน
เมื่อก่อน
ที่ผ่านมาในชีวิต
ออกที่สาธารณะต้องหลบตาทุกคนตลอดฮะเพราะว่ากลัวเขาจะติมาคือมีความคิดว่าเฮ้ยเขาทุกคนต้องเกลียดฉันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เจอ้ใคร
โอ
บางทีแค่คนเดินผ่านเขาก็แบบอุ้ยวูดดี้เหรอวูดดี้จะสวัสดีครับอย่างเงี้ยก็ไปเลยถ่ายรูปไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วก็ทุกคนก็จะยิ้มมันจะเห็นเลยความ
เดินเข้าไปก่อนเลย
สมัย
บวกมันจะเข้ามาครับ
สมัยก่อนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมต้องใช้เวลานานมากในการถ่ายรูปกับแฟนๆเนี่ย ทำไมต้องยืนถ่ายรูปนาน
เมื่อก่อนไม่ get
เออเรารีบไปกันเถอะไปทำงานต่อเราบอกว่าไม่นี่คือชั่วโมงทองคำของเรา
เดี๋ยวนี้เราว่าเออมันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ใช่ใช่
นี่คือความสุขของเราเขาทำให้เรามีพลัง
อืม อื
การที่คนมาขอถ่ายรูปกับเราอ่ะเราอยากจะถ่ายไปเรื่อยๆนานๆเลยสมัยก่อนอาจจะมีหน้าบึ้งเพราะว่าแค่รู้สึกว่าต้องไปทำงานต่อ
ม อืม
แต่เดี๋ยวนี้ งานจะสำคัญขนาดไหนก็ไม่สำคัญสำหรับเราคนที่สำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ต่อหน้าคุณ
เขาอยู่ตรงนั้นเลยเขาอยู่ปัจจุบันตรงนั้นกับคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆแบบเฮ้ย
ใช่ ดังนั้นดังนั้นเวลาเจอวูดดี้อ่ะถ่ายรูปมาหน่อยเราเราชอบมากมันเป็นมันเป็นความสุขมันเป็นพลังของผมนะเวลาคนก็งงว่าทำไมเวลาเราชอบถ่ายรูปกับคนไม่ไม่
<laughs>
save ตัวเองเราบอกไม่อ่ะยืนทั้งวันก็มีความสุข ทุกครั้งที่แชะ ก็มีความสุขแต่เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่
อืม
พอแชะแล้วเขาไม่คุยนะฮะแชะแล้วเขาแชร์เขาหายไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนมาคุยกันก่อน พี่วูดดี้ค่ะแชะไปละ เออแชร์แชร์เฮ้ยไม่คุยกันหรอ
แต่วูดดี้จ้า
แล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่คนเราขาดคือการ พูดคุย
อืมอืม
พูดคุยกัน
เนาะ
อืม
เอ่อทักทายพูดคุยอะไรเงี้ย สัมผัสอันนี้อันนี้สำคัญมากนี่หน้าแต่ละคนนี่เป็นหน้าที่น่าให้เงินมากเลยนะ
ค่ะ เนาะน่า ก็คือถ้าเห็นไหมคะพี่วูดดี้พูดพวกเราอ่ะถ้าวันนี้คนที่ฟังอยู่อ่ะแล้วอยากเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้เป็นคนที่คนอยากให้เงินนะคะอยากรักแล้วก็อยากเข้ามาคลุกคลีด้วยอ่ะเดินไปไหนให้เราคิดเลยว่าขอให้ทุกคนรวยมีความสุขเป็นที่รักเหมือนเราเดินไปเป็นเป็นมนตราของเราเลยเราเดินไปไหนเราก็แผ่ให้คนอ่ะรวยมีความสุขเป็นที่รักแล้วพอใครอ่ะเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหมคะอย่างวันเนี้ยครูอ้อยก็เจอคนทำไม่ดีกับครูอ้อยนิดเดียวอ่ะครูอ้อยก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเอ่อเข้าใจเขาแล้วก็รู้สึกรักเขาเพิ่มแล้วก็คิดอืมเราเอ่อไม่ อยากจะบอกเขาให้ดีกว่านี้อยากปลอบโยนเขาไม่เป็นไรหรอกนะเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราคิดแบบนี้ค่ะคนที่มีความสุขคนแรกอะคือเราตลอด
ใช่
อะไรก็ได้ทำให้เราอะสดชื่นถ้าเราทำความดีอะเราสดชื่นยั่งยืนแต่ถ้าเราทำเรื่องไม่ดีเราสดชื่นแป๊บเดียวแล้วมันจะไม่สดชื่นนานเนาะ
อืม อืมนี่ฟังครูอ้อยพูดทุกวันผ่านทางไลฟ์เนี่ยเราต้องเอาไปใช้จริงๆนะคือ
ค่ะวุฒิ
ต้องไปฝึกเลยหลังจากไลฟ์นี้จบคือต้องยิ้มและมีความสุข
อืม
ที่เราได้มาคือ
อืม
หน้าเราต้องต้อนรับแขกตลอดเวลา
ใช่ใช่
เนาะแต่ใจเราต้องต้อนรับแขกก่อนเพราะถ้าเกิดว่าใจคุณไม่ต้อนรับแขกเนี่ยหน้าคุณจะไม่มีวันต้อนรับแขก
ใช่ อืม
มันต้องเริ่มมาจากความคิดตามมาด้วยการกระทำ
ใช่
แล้วก็ฝึกทำมันทุกวัน
ใช่
เนาะพอฝึกทำไปเรื่อยๆเนี่ยจากคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันเศร้าเพราะเขาแค่ เขาฝึกเป็นคนเศร้าทุกวันนะตื่นมาชีวิตฉันแย่มากเลย
อืม อืม
ไม่โอเคเลยเครียดมากเลยอย่างเงี้ยแต่พอตื่นมาพอตื่นมาแล้วบอกว่าชีวิตฉัน โอเคมาก
ใช่
ฉันยังหายใจได้ฉันยังมีตีนมีมือมีไม้ฉันยังคุยได้ฉันยัง ให้ความรักได้
ใช่ใช่
แค่นี้ฝึกทุกวันนะครูแล้วว่าลูกศิษย์ของครูแต่ละคนเนี่ยแบบพอฟังนะต้องไปฝึกต่อต้องไปฝึกคนเราขี้เกียจฝึกไงอย่างวูดดี้เนี่ยเล่นกีฬาเข้ายิม
ต้องฝึก ใช่ค่ะ
ขี้เกียจมากนะครับตื่นมาทุกเช้าต้องมานั่งเล่นยิมโอ๊ตก็มีใช่ไหมโอ๊ตก็ขี้เกียจบางทีแต่โอ๊ตก้าวผ่านความขี้เกียจได้ยังไง
อืม เราต้อง คือคือโอเป็นคนที่อยากอยากจะอยากจะมีหุ่นดีอยากจะอะไรตอนนี้ก็โอเค เราตื่นมาเล่นตอนเช้ามันเป็น ความตั้งใจป่ะแล้วก็วินัยป่ะครับสุดท้ายแล้วอะเป็น
อืม
อ
ความตั้งใจกับวินัย
ืม
ที่ พอเราอยากที่จะทำแล้วเราเห็นเป้าหมาย ว่าเราจะไปถึงไหนอะครับก็
พอตื่นมาแล้วบอกว่าเราขี้เกียจจังคุณก็จะเป็นคนขี้เกียจไปจนวันตาย
มีกำลังใจครับ อืม
แต่ถ้าคุณตื่นมาเราจะเป็นคนที่มีวินัยและจะหุ่นดี
อืม
คุณก็จะทำตัวเหมือนคนมีหุ่นดีคือตื่นมา
อืม
ใช่
แปรงฟันไปยิม
อื
ใช่ไหมฮะ แบบมันจะ auto ทันที ถ้าคุณตื่นมาแล้วก็ว่ากูเหนื่อย คุณก็จะเหนื่อยต่อไป แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนอ้วนและขี้เกียจ ไม่ และคุณทำมันทุกเช้าจนกลายเป็นมืออาชีพในการเป็นคนขี้เกียจ คุณทำก็คุณขี้เกียจทุกเช้านี่ มันร่างกายมันมันบอกว่านี่คือพฤติกรรมหลักของคุณ แต่ถ้าคุณแค่เปลี่ยนนิดนึงอะตื่นมาแล้วลองฝืนเปลี่ยนนะฉันไม่ขี้เกียจทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครู เกินเจ็ดวันนะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลย
อืม วูดดี้พูดสำคัญมากเลย แปลว่าการที่เราจะทำให้ได้อะคือเราต้องเห็นว่ามันสำคัญ
ครับ
นี่วูดดี้กำลังเปลี่ยนชีวิตครูอ้อยยังไงรู้ไหม
ยังไง
ครูอ้อยเป็นคนที่ ไม่ออกกำลังกาย แล้วเมื่อกี้ตอนที่วูดดี้พูดโอ๊ตพูดนะครูเห็นเลยว่า
คุณจะตื่น
หัวใจคือเขาเห็นว่ามันสำคัญ
ใช่
พอเราเห็นว่ามันสำคัญเราจะทำแต่ครูที่ผ่านมาครูเห็นว่าเฮ้ยเราตื่นมาเรานั่งสมาธิเราจบแล้วแล้วเราเดินเยอะเราออก
ครับ
active เยอะเราไม่ออกกำลังกายแต่วินาทีนี้ครูจะเห็นว่ามันสำคัญ
ปกเล่มต่อไปต้องเป็นหน้าครูที่ slender มาก ครู ครูไม่ได้ขึ้นปกมานาน เพราะว่า เพราะว่าอาจไม่รู้นะ
ครูไปคิดเอาเองว่าครูแบบเป็นเจ้าแห่งความโชคลาภครูก็เลยทำตัวหน้าอ้วน
โอ้ยง่ายง่ายเลย
อ่าครูไปคิดเอาเองอย่างนั้น
ไม่แล้วครูก็ครูง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเล่มต่อไป
อ่ะ เออนี่เรื่องใหญ่นะนี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะชาวเข็มทิศ
เล่มต่อไป ฮะ
เรื่องใหญ่มาก
อ่า เข็มทิศอะไร อันต่อไปเข็มทิศอะไร
โอ้
ชื่อว่าเข็มทิศ
เข็มทิศวินัย
เออ นี่ไง
วินัย
และและร่างครูเลยนะ
วินัย
เออ
ปาฏิหาริย์นะเดี๋ยวเจอกันพวกเราที่ดูครูอ้อยเป็นคนไม่กระดิกตัวออกกำลังกายมากสุดคือขยับนิ้ววูดดี้อยู่ทำอะไรกับครู
เตรียมเลยเตรียมซิกแพคเลย
โนเราช่วยกันเราช่วยกันเราช่วยกัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครูคะ
เรา
นี่
ทีมนี้น่าเครียดกว่าแล้วค่ะ
ทีมทีมนี้เดือดร้อนแล้วนะคะเพราะถ้าครูไปออกกำลังกายทีมนี้จะต้องไปด้วย
สิ่งที่ต้องทำคือตื่นมาแล้ววูดดี้มีสูตรในการเดินไม่ต้องวิ่งบนลู่ก็เข้ายิมที่นี่
อืม
แล้วก็เดินตามสูตรผม สี่สิบห้า นาที ทุกวันแล้วมันก็จะลงไปเรื่อยๆ ภายใน เจ็ด วันครูก็จะเห็นว่า
โอ้
โอ้ ฉันถ่ายรูปหน้าตรงได้แล้ว
สี่สิบห้านาทีเลยเหรอ
เฮ้ย
ถ่ายรูป
อ๋อผู้หญิงจะนอนผู้หญิงจะชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ลุยลุย
หรือหรือแบบนี้ผู้หญิงผู้หญิง
ใช่
สมัยก่อนวอลเราถ่ายรูปพอแล้วถ่าย
วอร์ดเคยมาก่อน
อ่าเคย
เคย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ผมจะแบบ
เน่
อ
นี่เอาหน้าเข้าเอาหน้า
ืมก็ฝากไว้นิดนึงเดี๋ยวถ้าเกิด
นี่
มัน work อยู่แล้ว มันไม่มี work สูตรที่เป็นสูตรลับของผม
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะประทานให้
โอเค
โชคดี
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวประทานให้ประทานให้
เดี๋ยวจะต้อง เอาสูตรแล้วจากพวกเราจะทำไปด้วยกันไหมคะ
ไม่มาวันนี้
ทำด้วยกัน
พวกครูอ้อยกับชาวเข็มทิศมีวินัยอยู่แล้วเนี่ยมีความสุขทุกวันเห็นสีฟ้าสีเขียวมีความสุขอาบน้ำร้องเพลงสแกนร่างกายนั่งสมาธิคิดดีตลอดเวลาเรามีวินัยอยู่แล้วแต่จากวันพรุ่งนี้
เยี่ยม เยี่ยม ครับ พรุ่งนี้ครับ
เราจะเริ่มไปด้วยกันคือครูตื่นเช้าอยู่แล้วครูตื่นมาครูจะไปวิ่งสู่สี่สิบห้านาทีของวูดดี้
ครับ ครับ เดินครับไม่วิ่ง
เดินด้วย
เดินอย่างเดียว
โอ
อย่างเดียว
ชิลเลย
้
แล้วก็จดงานให้ให้ผู้ช่วยฮะ
ง่ายครับ
จดงานข้างๆ เพราะตอนเดินเนี่ย สารเซโรโทนินมันจะออกมาและไอเดียมันจะมาเชื่อผม ครูจะได้อีกประมาณสิบเล่มต่อวัน
โอ้
ผู้ช่วยก็ไม่ต้องเดินแล้ว
บอกเลยนะคุณจะต้องนั่งจดเลยล่ะ
โอเค
และนั่นคือเวลาแห่งความคิดใหม่ของครูคือตอนครูเดินบนลู่ทุกเช้าจบ
อื มอืมโอ้โห นี่วูดดี้มาเล่า keyword ครูอ้อยเคยบอกพวกเราแล้ว เวลาจะคิดอะค่ะ เราต้องจัดสถานที่คิด จัดเวลาคิด จัดวินัยในการคิด จัดท่าทีในการคิด ปกติครูอ้อยอะนั่งคิดตอนเข้าห้องน้ำตื่นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำก็คิดเขียน
ครับ
ลงมานั่งล่างก็มีโต๊ะสำหรับนั่งคิด วันนี้วูดดี้ให้ที่ใหม่ครูคือ
บนลู่ครับ
บนลู่บนลู่เดิน
ครับ ครับ
เราลองทำไปด้วยกันไหม
ดีไหมฮะนะทุกคนลองทำไปด้วยกันแล้วดูซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไงและฝากแชร์กันต่อด้วยแค่พรุ่งนี้เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าก็ฉันเป็นคนสุขภาพดีฉันเป็นคนรักตัวเองฉันจะไม่ขี้เกียจความขี้เกียจนั้นคุณวางได้เลยนะครับเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานขนาดไหนดังนั้น วันเวลาที่เหลืออยู่จงเปลี่ยนจากการที่คนบอกว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ เป็นคุณเป็นคนที่หุ่นโคตรดีเลย
โอ้โห
ฝากไว้นิดนึงฝากไว้นิดนึง
เฮ้ยโทรตามเทรนเนอร์ด่วนเลย ถ้าเดินก็ต้องมีเทรนเนอร์มายืนคุม
<laughs> ไม่มันมันมันแค่แค่เปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยนแล้วไงใช่ไหมนี่นี่ใจครูไปอยู่ที่ยิมแล้วนะใช่ไหมเดินบนลู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อยากเดินเลยใช่
เดินแล้วเห็นเห็นแล้วว่าเดินแล้ว
นี่นี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกแล้วกัลยาณมิตรคือที่สุดของพรหมจรรย์คบบัณฑิตครูอ้อยอะเจอวูดดี้ครูอ้อยเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลยตลอดชีวิต
ครับ
แค่นั่งคุยกับวูดดี้ผ่านไลฟ์กับโอ๊ตแค่นี้เองครูอ้อยจะเป็นคนออกกำลังกายเราเจอกับครูอ้อยออกกำลังกายอาทิตย์ละห้าวัน
อืม
ถ้าครูอ้อยไม่ทำอย่าเรียกครูอ้อยว่าครูอ้อย
เอา เล่มต่อไปขึ้นปกนะ เข็มทิศวินัย
ใช่
เออ
อ้าวทำไมเราต้องทำด้วยกัน
สุดยอด โอ้โห
ใช่ใช่ เข็มทิศวินัยหน้าตรงด้วย
เอา
มาใส่ตามนั้นเออ
เทปนี้เราเซ็นเซอร์พันไหม
อะไรนะอะไรนะ
เราลบไม่ทันมันเป็นไลฟ์มันออกไปแล้ว
นอกเราว่าดีเราว่าดีเราว่าเราว่าเพราะครูจริงๆมีทุกอย่างนะจริงๆมีลูกศิษย์มีเงินมีความสุขมี
อ่า
เราว่าตรงนี้แหละก็เป็นอีกอีกหนึ่ง challenge
อีกแล้ว challenge ใช่
จริงๆเราว่ามนุษย์เราเนี่ย
เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ละด้าน
เราเรามีหลายมุมที่เราต้องเอาชนะอย่างผมเนี่ย จะบอกเลยว่าไตรมาสเนี่ยเป็นเรื่องการเงินที่เราจะเอาชนะให้ได้ที่เราวางไว้มานานไม่อยากไม่อยากดูบัญชีตัวเองแม้กระทั่ง
อืม
เงินเข้าเงินออกไม่ดูแต่เนี่ยผมบอกตัวเองว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะแคร์เรื่องเงินเรื่องบัญชี
อืม
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่รวยมาก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ใส่ใจและเราไม่ไม่ดูการใช้จ่ายมันก็เลยไหลออกไปแบบไม่มีเหตุและผล
อืม
ดังนั้นปีนี้เราอยากจะ เราอยากจะเอาเงินมาเก็บไว้อย่างจริงจังเพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะ
อืม
อืม
คือพลาดมาหลายปีเพราะว่าแค่มัวแต่คิดว่าเราคือศิลปิน เราไม่ต้องแคร์เชื่อไหมสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยกด เอ ที เอ็ม ยังไม่ดูยอดเงินคงเหลือเลย
อื
กลัว
ม
กลัว กลัวว่ามันจะน้อยหรือแค่แค่กลัวเป็นคนกลัวเงิน ก็เลยจะปิดยอดลงคงเหลือไว้ แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คือหลายปีแล้วนะดูเผชิญกับมัน
อืม
และต้องจัดการกับมันให้ได้ว่า จากแสนเป็นล้านยังไง
อื
จากล้านเป็นสิบล้านสิบล้านเป็นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเนี่ยต้อง
ม อืม
ปีนี้จะกลับมาจัดการอย่างจริงจังเนาะคุณเนาะ
ซึ่งครูอ้อยอ่ะบอกพวกเราในห้องเรียนแล้วก็ในไลฟ์ใช่ไหมคะว่าเงินอ่ะจะรักคนที่รักเงิน คนที่บอกว่าฉันไม่สนใจเงินอ่ะเขากลายเป็นทาสของเงิน ถ้าเราไม่สนใจเงินอ่ะเราจะต้องขายวิญญาณเพื่อเงิน พวกเราเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่สนใจดูแลเขาอ่ะกลายเป็นเราต้องไปทำงานที่เราไม่ชอบกับคนที่เราไม่ชอบในเวลาที่เราไม่ชอบ เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบที่เราชอบได้ แต่ถ้าเราสนใจเงินสักนิดนึงเราจะต้องเป็นเจ้านายของเงิน คือใช้เงินเป็นแค่อุปกรณ์เพื่อให้ชีวิตเรามีอิสระ เดี๋ยววูดดี้ต้องไป
ครับ
ถ่ายไลฟ์กับพี่ส้มอย่าลืมติดตามวูดดี้
ฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวในหน้าของ Woody นะครับ เข้าไปเลย Woody W O D Y ผมจะไลฟ์กับกะละแมกับคุณส้มกับโอ๊ตกับโอ๊ตแก๊งเราอะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ อ่าวันเฉลิมฉลองวันแห่งวันของเพื่อนของ Facebook ทั่วโลกเลยครับ
อืม
จะมีการฉลองกันเขาเรียกว่า Friends
Friendship Day Friends Day Friends Day ใช่ใช่
Friendship Friends Day วันนี้ดังนั้นทุกคนในโลกก็จะไลฟ์พูดถึงมิตรภาพนะและความสำคัญ ซึ่งฝากติดตามด้วยประมาณทุ่มครึ่ง
เจ้า เจ้ารูปตอนเด็กๆมามาโชว์มามาแชร์ด้วยตอนจ้ำม่ำอยู่
ว่าเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วสามสิบ
โอ้น่าจะเยอะสามสิบกว่าปีแล้วครับใช่
สามสิบปีแล้วเนาะ นะครับก็วันนี้ในวันครบรอบวันฉลองความเป็นเพื่อนของ Facebook ก็อยากจะใช้ไลฟ์นี้นะครับ พูดขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรของเราในวันนี้เราดีใจที่มีเรามีเพื่อน่
อืม ใช
กันและกันนะครับยังไงวันนี้ก็ดูไลฟ์แล้วก็ฝากนิดนึงนึกถึงคนที่คุณรักที่เป็นเพื่อนของคุณดีๆยกหูหาเขาแล้วก็ขอบคุณเขาหน่อยที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อคุณเพราะว่า เรามาถึงทุกวันนี้ได้เพราะคนที่รักเราอย่างเพื่อนเรานี่แหละ
จริง แล้ววูดดี้อะค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของครูอ้อยอะเรารู้จักกันมาวูดดี้เป็นคนแรกๆเลยที่สัมภาษณ์ครูอ้อย
นะครับ
แล้วเชื่อไหมคะวูดดี้ไม่เคย
อ่า
วูดดี้ไม่เคยได้อะไรจากครูอ้อยเลยวูดดี้มีแต่ให้ให้ให้แล้วจิตใจของวูดดี้วูดดี้ครูพูดกับวูดดี้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วเลยเวลาที่ไปออกเกิดมาคุยตื่นมาคุยเนอะตื่นมาคุยนี่ก็ออกเป็นสิบครั้งเลยอะค่ะ
ตื่นมาคุย ครับ
ว่าวูดดี้คุณอะเป็นคนที่กราบได้ วูดดี้อะในความรู้สึกครูอ้อยอะเหมือนลามะน้อยที่แบบตั้งใจอุทิศตัวเองอะมาเกิดในโลกเนี้ยเพื่อช่วยคน แล้วครูบอกวูดดี้แบบนั้นเสมออะแล้วบอกวูดดี้ว่า
แล้วผมก็
วูดดี้ต้องไม่ลืมต้องจำให้ได้
ทำทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีความหมายนะกับสิ่งที่เราทำและหน้าที่ของเรา
อืม ใช่
ทุกครั้งที่ครูพูดประโยคนั้นเราจะรู้สึกนึกภาพไปตอนที่เราไปไปอินเดียเนาะ
อืม
หรือว่าเราไปตามที่ต่างๆแล้วเจอลามะ แล้วก็ทำให้เรามีความสุขทุกทีเลยครูพูดประโยคนี้ทีไรเราเห็นภาพเราบวชทุกทีเลย
อืม
นะจุดจบของชีวิต
ใช่ใช่
เนอะ
นะจุดจบของชีวิต
ในอนาคตเอาละค่ะพี่วูดดี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสุขสันต์วันเพื่อนค่ะ
ครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ สุขสันต์วันเพื่อนครับ